นะโมตัสสะพคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพคะวะโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมจปจิจฉามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาบุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวโหมสัมปติชามิเพงเพงพาพาหาหารือรือสัมปจิจชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพะวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโาพะวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระ,าาระอิทธิโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพงเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปจิฉามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุณนะโมพุทธายะวิระทโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหม สัมปติจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปจิจฉามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอาุนะโมพุทธายะวิระทะโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะสะมานีมามะพุทธะสะสวโหมสัมปติชามิเพงเพงพาพาหาหาหรือ สัมปจ,จิตชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพ,าพะวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพะวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนโมพุทธายะวิระทยโย วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิติโยพุทธศะมานีมามะพุทธศัสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพงพาพาหาหารือรือสัมปจิตชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนโมพุทธายะวิระทโย ο, วิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปจิจชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ พรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภาพภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทยโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระ,าาระอิทิโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปจจิชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพะวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุณโมพุทธายะวิระทยโววิระโคนายังวิระหิงสาวิระธาสีวิระทาสาวิระอิทิโย ο, พุทธศะมานีมามะพุทธศะสวาโหม สัมปติชามิเพงเพงพาพาหาหารือรือสัมปติชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติ พุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธศะมาณีมามะพุทธศสะสวโหมสัมปติชามิเพงเพ่งพาพาหาหารือรือ ขอให้การเงินเปิดดวงชะตาเปิดชีวิตเปิดลูกจะนำเงินไปสร้างบุญกุศลสร้างกรรมดีต่อไปขอจงประทานพรให้ลูกมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ไม่ขาดมือมีช่องทางทำรรม,มาหากินจเจริญรุ่งเรืองไม่หมดไม่เจ็บไม่จนด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ